หมู่พวก ภิกษุสงฆ์เฮา ให้ยึดกรรมฐานไว้ ในธุดงควัตรสิบสาม นะ อันนี้ก็เป็น ความ เรียกว่าให้กำลังใจหรือมีความปลื้มปิติอย่างหนึ่ง ที่พระ พระมหากัสสปะยังดูแลยังเป็นห่วงพวกเฮา เพิ่นให้ยึด ธุดงควัตรสิบสามไว้แม้นบ่ได้เต็มก็ช่าง นี่เป็นความ สิเรียกว่าเป็น ความเมตตาของเพิ่นที่มีแก่พวกเฮาก็ได้เด้อ ห่มผ้าสามผืนเป็นวัตร ไปทำการทำงานหรือออกสถานที่อื่นๆแม้นสิอยู่ในบริเวณวัดก็ช่างเพิ่นก็ให้ปกไหล่ห่มไหล่คลุมไหล่ อย่าเปิดเผยไหล่สะดือหมู่นี้แหละ นี่เป็นคำคำแนะนำ ของเพิ่น แล้วก็ถ้าออก ไปข้างนอกหรือว่าไปบิณฑบาตจังซี่ก็ห่มคลุมเฮาเข้าใจอยู่ดอกอันนี้ เออ ห่มผ้าสามผืนบิณฑบาตเป็นวัตรฉันอาสนะเดียวเป็นวัตรฉันมือเดียวเป็นวัตร วางมือออกจากบาตรแล้ว ก็บ่ต้องไปฉันกับมันอีกบ่ต้องไปห่วง สิ่งเหล่านี้แหละ ส่วนเนสัชชิก คือเฮาสิ กำหนดอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเป็นตัวยิ่งยวดของเฮาเองก็แล้วแต่อันนั้น ว่าเพิ่นให้กำลังใจให้แนวทาง มรรคผลนิพพานอยู่ในเฮาเอง มรรคคือหนทางที่เฮากำลังเดินนิพพานก็สิ่งที่เฮากำลังเดินอยู่นั่นแหละ ทั้งว่าเพิ่นให้ พวกเฮานั่นยึด ธุดงควัตรสิบสามไว้ นะ การกิน อาหารก็ให้พิจารณาก่อน คำว่าพิจารณาก็บ่แม่นแต่ว่าสิแปลแต่ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังเด้ เบิ่งอันนั้นเป็นก้างอันนี้เคี้ยวยาก เออหยาบย่อยยากนี่ มันเกี่ยวกับสุขภาพไปพร้อมเกี่ยวกับ ภายในร่างกายไปพร้อมเด้ดูแลรักษา เออมีก้างบ่กระดูกบ่หรือแม้กระทั่งว่าอาหารอิหยังก็ช่าง ที่เฮามีความติดใจในรสชาติอาหารจังซี่ทิ่มมัน จะกิน เออ เรียกว่าติดติดรสอาหารจังซี่นะ นั่นแหละเพิ่นให้พวกเฮายึด ในธุดงควัตรไว้อัตตสัมมาสมาหิตาเสวนาถ้าจะคุยกันพูดกัน อ่าก็ให้เว้ากันเรื่องของสมาธิอารมณ์ในสมาธิจิตตั้งมั่นแบบนั้นตั้งมั่นแบบนี้ เออเพิ่นว่ามันประชุมกันเนืองนิดอ่าแต่ว่าในการประชุมนั้นให้พูดเฉพาะเรื่องของสมาธิจิตอย่าไปพูดเรื่องโลกโลก นะอย่าไปเว้าเรื่องโลก เออ ก็เพราะว่ามันเก่งในโลกนั่นแหละมันจึงเพี้ยนไปแต่เกิดเนี่ยเพิ่นก็ให้ข้อคิดมา นั่นแหละจังว่า ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังว่าเพิ่นก็ยังดูแลเพิ่นก็ยังเป็นห่วง แต่ว่าห่วงของพระอรหันต์คนละห่วงกันดอกเด้อ ถือว่าเป็นความโชคดีไปถือว่าเป็นบุญวาสนาที่เพิ่นเมตตากับพวกเฮาเด้ ไผบ่รู้หลวงพ่อก็รู้อยู่ดอก ที่นำมาเว้าให้ฟัง นั่นแหละ ยึดธุดงควัตรเพราะนี่คือ รากฐานของพระนิพพานก็อยู่ในนี่แหละอยู่ในธุดงควัตรนี่แหละ รากฐาน กรรมฐาน คือการกระทำเป็นอันเป็นรากฐานรากเหง้าเข้ามูล ของพระนิพพาน ก็คือธุดงควัตรนี่เองนะ เฮ็ดไป ส่วนการประพฤติปฏิบัติตนเองโดยการพูดการแสดงกิริยามารยาท พระวินัยก็แสดงไว้โจ่งแจ้งแล้วเฮาก็เฮ็ดไปตามนั้นนะ นิพพานอยู่กับพวกเฮา บ่ได้อยู่กับหม้องอื่น เฮาบ่ต้องไปแสวงหาจากผู้อื่นดอก เออเพิ่นก็ได้แต่แค่แนะนำ เฮาบ่ต้องไปถามว่า คนดีพระดีอยู่ไส เออเป็นเองมันซะเลยโดยการกระทำของเฮาเองนั่นแหละ ตราบใดที่เฮายังเดินอยู่ในหนทางธุดงควัตรสิบสามนี่ เออแม่นบ่ได้ทั้งเบิดก็สร้างอย่างน้อยพวกเฮาได้ กายครึ่งไปแล้วล่ะได้เจ็ดพุ่นละเจ็ดแปดข้ออยู่ดอก จังว่ายึดธุดงควัตรไว้ นุ่งผ้าสามผืน บิณฑบาตเป็นวัตรฉันอาสนะเดียวนี่วางมือจากบาตรแล้วก็ไปฉันต่อ ไปทางใดก็ผ้าปกไหล่เอาไว้อยู่ในวัดบริเวณวัดเฮาก็สั่งผ้าปกไว้ไหล่อย่าโชว์กาย อย่าโชว์สะดืออย่าโชว์ ไหล่ว่าไป นั่นแหละเดินจงกรม นั่งสมาธิ เดินสมาธินั่งสมาธิยืนสมาธิ นอนก็เป็นสมาธิมาตลอดมันสิไปไสมันแปดเก้าข้อแล้ว เออ การอยู่ใน ป่าเป็นวัดเฮาก็อยู่พอแห้งแล้วแม่นี่แม่เฮาก็อยู่ป่าเด้ เฮาบ่ได้อยู่ในเมือง นั่นแหละ ว่าที่พวกเฮายังเดินคงเส้นคงวาตรงนี้ไว้มรรคผลนิพพานก็เกิดแก่ผู้นั้นมรรคหมายถึงผู้นั้นที่กำลังเดินอยู่ ผลก็เกิดแก่ผู้เดินเองกระทำเองนั่นแหละนิพพานก็อยู่ในใจของแต่ละคน นั่นแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าสิเบิด ที่ แนะให้โดยการทรงฌานเจริญฌานอานาปานสตินี่ก็เป็นหลักใหญ่อยู่แล้ว ที่บอกถามว่าการใส่ศัพท์คำว่าการจับจุดอุณาโลมนี่ผิดหรือถูกประการใด เพิ่นก็บ่ได้ว่าผิดเด้ล่ะเพิ่นก็ว่าถูก เออเฮาต้องสร้างกรรมฐานที่ตั้งณอันใดอันหนึ่งเป็นฐานที่ตั้งแห่งจิตเพื่อทำให้เกิดสมาธิจิตตั้งมั่น เออเพราะคนทุกมื้อนี่บ่ได้รู้ว่าตั้งมั่นน่ะตั้งตรงไหนไว้ตรงไหน ก็ถามเพิ่นอยู่ ไม่ผิดนั่นเราต้องมีฐาน นั่นแหละก็เลยว่าฐานตรงนี้เฮ็ดไปเถอะ ตอนแรกก็ตั้งใจเจตนาทำไปจนกว่าจะหมดความตั้งใจทำไปจนกว่าจะหมดเจตนาเหลือแต่สิ่งที่รู้ รู้โดยไม่ตั้งเจตนา ทำโดยไม่ได้ทำ กระทำไปเฮ็ดไปเรื่อยๆที่แรกเขาก็ตั้งใจที่แรกเขาก็ตั้ง เจตนาเข้าไปจนกว่าจะหมดเจตนาแต่เหลือแต่รู้นี่ นั่นแหละ คนที่เข้าไปถึงตรงนั้นก็สิรู้ของมันเองดอก หมดเจตนา เออรู้เองเป็นอานาปานสติสัญญาก็ว่าอานาปานสัญญา หรือว่า ทรงฌานเจริญฌานโดยอัตโนมัติของมันเองโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจ เออปั๊บขึ้นมาเอาเองปั๊บขึ้นมาเอาเองถูกต้องแล้ว นั่นแหละอันนี้พูดถึงความหวังดีหรือความเมตตา ที่หลวงพ่อกัสสปะ พระมหากัสสปะ เป็นผู้มีเมตตากับพวกเฮาเข้าใจว่าล่ะ เออ ผู้ใดได้ยินได้ฟังเองผู้ใดได้เห็นได้ ได้ความเมตตาที่เพิ่นปรากฏให้เห็นเองโอ้ย เออมันจะให้อยากฮ้องขึ้นมันจะเอาตัวเองมุนๆละลายใส่ฝ่าตีนเพิ่นเด้เข้าใจว่าล่ะ อันนี้ก็เลยเอามาเว้าให้ฟังว่าพวกเฮายัง เดินมาถูกทางอยู่ ถูกทางอยู่เฮ็ดไป และผู้สำทับอีกองค์หนึ่งที่เพิ่นให้ความเมตตาคือพระภากุละ พระภากุละนี่เพิ่นยิ่งยวดหาเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ดอก ยิ่งยวด แล้วก็เป็นผู้เอตทัคคะในด้านที่เป็นผู้ ไม่มีอาพาธหรือมีอาพาธน้อย เพิ่นอยู่ในอริยบทสามหนึ่งเด้พระภากุละนี่ ยืนนั่ง แล้วก็เดินเดินนั่งยืนบ่มีนอน ตลอดทั้งที่ บวชเข้ามาแปดสิบพรรษาของพระองค์นั้นพระภากุละ ที่จะให้หลังแตะพื้นไม่มีโอ้ยเฮ็ดนำบ่ได้ปานนั้น เออ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเออรับรองหรือยืนยันให้ เออให้เฮ็ดตามพระผู้ใหญ่พระเถระผู้ใหญ่ก็หมายถึงพระ มหากัสสปะนั่นแหละก็ถูกแล้ว เอออันนั้นเป็นอุปนิสัยวาสนาของไผของมัน จะทำเหมือนกันกับบ่ได้ให้มายืนยันผูกขาดว่าต้องเหมือนคนนั้นต้องเหมือนคนนี้ เพิ่นก็ว่าอยู่ นั่นแหละ เป็นตาน่าดีใจเด้แต่พระภากุละเพิ่นก็ยังมาชื่นชม ว่าย่องพวกเฮาอยู่หั่นนะ ชื่นชม ดีเว้าอีกอย่างนึงก็ว่าเพิ่นเมตตาดูแลอยู่สองพระองค์นี่นะ พระภากุละ ตลอดการบวชของเพิ่นแปดสิบพรรษาเด้นะบ่แม่นว่าเพิ่นบวชตอน ตะน้อยเด้นี่เออบวชตอนใหญ่แล้วนั่นแหละพระภากุละ ที่จะให้หลังแตะพื้นไม่มีพวกน่ะธรรมดาบ่เพิ่นเป็นผู้ชำนาญในการเข้าฌานออกฌานของเพิ่น เข้าออกโดยบ่มีเจตนาเออเข้าใจแล้วอันนี้เฮาเข้าใจอยู่แต่ว่าพวกเฮานั่นตั้งใจก่อนเจตนาก่อนเฮ็ดไป เออสักวันหนึ่งเฮาก็สิรู้เองอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง เออ จิตกระทำเองเป็นเองมันจะเป็นของมันเองแต่ว่าตอนแรกตั้งใจก่อนเจตนาก่อน เจตนาก่อนตั้งใจเฮ็ดเอาตั้งใจเดินจงกรมจับลมจับจุดอุณาโลมไปนั่งก็เหมือนกันยืนก็เหมือนกันนอนก็เหมือนกันเฮ็ดไปเฮ็ดมาเกิดกลายเป็นจิตนี่เป็นเอง เป็นเองบ่ได้เจตนาบ่ตั้งใจมีแต่รู้ว่ามันเป็นเอง นั่นแหละว่าเฮ็ดไป นั่งนี่ เหมือนเดิมนั่นแหละ อยู่กับเฮาเองนี่แหละขึ้นอยู่กับตัวเฮา ทำไปนั่นล่ะบ่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้ขั้นนั้นขั้นนี้บรรลุนั่นบรรลุนี้นั่นแหละคือนิวรณ์คือเครื่องขวางเครื่องกั้นมันก็บอกอยู่ ปรารถนาความสงบหรือหวังให้ให้ความสงบเป็นไปตามนั้นตามนั้นนั่นก็คือนิวรณ์เป็นเครื่องกั้น กังวลหยังกับเครื่องกั้นเฮ็ดไปเถอะนี่เพิ่นก็บอกแบบนี้ นะ นั่นแหละเพิ่น บ่เคยจำพรรษาในเมืองบ่เคยเข้าในเมือง เหมือนกันกับพระกัสสปะ พระกัสสปะก็บ่เคยไปจำพรรษาในเมืองนอนในเมืองบ่มี แต่ว่าพระภากุละนี่หลังบ่แตะพื้นเลย กระทั่งมื้อตายธรรมดาบ่ เวลาเพิ่นนอนนอนแล้วก็เข้าสมาธินั่นแหละ เพิ่นเข้าฌานของเพิ่นเอง พวกเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆก็ยังดี ถือว่าเป็นบุญวาสนาพวกเฮาอยู่ดีคือเพิ่นเมตตามาสั่งสอนให้อยู่ แหละพวกเฮาให้มั่นใจให้เชื่อมั่น ในตัวเองนั่นแหละกับธุดงควัตรนั่นแหละจึงว่า เอาธรรมเอาสิ่งนี้แหละ เอาเอาธรรมอันนี้แหละเอาธรรมธุดงควัตรนี่แหละ นี่คือ รากเหง้าข้อมูลและรากฐานของพระนิพพานอยู่ในธุดงควัตร นั่นแหละ ไปเถอะศีลมันก็อยู่ในนี่สมาธิก็อยู่ในนี่ปัญญาตลอด ทั้งวิมุตติก็อยู่ในนี่พวกเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆเขาบ่ต้องไปหวังว่า มันสิสำเร็จบ่สำเร็จ ก็เป็นการถือว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเพิ่นแสดงทานิพพานให้เบิ่งพร้อมเด้พระภากุละนะ ถือว่าร่างกายนี่เพิ่นสิมักอยู่ผู้เดียวบ่คุกคีกับไผ ตลอดจนฮอดมือนิพพานในมือนิพพานเพิ่นเข้ามาในที่ท่ามกลางระหว่างหมู่สงฆ์ ร่างกายนี้จงอย่าเป็นภาระให้แก่ใคร เออ เพิ่นก็นั่งเข้าสมาธิแล้วเพิ่นก็อธิษฐานจิต เออขอให้ไฟจงลุกขึ้นกับกายนี้เตโชกสินธาตุใหม่ให้เบิ่งเลย แล้วลอยขึ้นนิดหน่อย แล้วเหลือแต่พระอัฐิธาตุเท่านั้นมาให้เบิ่งบ่เป็นภาระของไผเลย เว้าบ่เบิดดอก มันงาม บอกบ่ถูกมันงามมันละเอียดมันลึกซึ้ง มันถึงใจจัก เออ ในสิ่งที่เฮาเห็นมานั่นแหละ นี่แหละมันเป็นของเฉพาะตนแบบนี้เพียงแต่ว่าเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆ เออ ผู้เพิ่นไปนิพพานแล้ว สิสูญหายไปไหนบ่ไปไหนดอก ผู้ใดเข้าไปเห็นแล้วฮู้แล้วก็สิ บ่มีแนวเว้าสิเปรียบเทียบให้ปุถุชนคนหนาที่บ่ทันเคยเห็น บ่ได้ดอก พวกถ้าผู้ใดเห็นเองผู้นั้นเห็นเองก็ แม้แต่ผู้เห็นเองแท้ๆ ก็ยังหาคำมาเปรียบมาเปรยมาน่ะยาก เออยังดีเด้ยังเปรียบได้อยู่จักน้อยนะ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาได้อยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่งที่มาเปรียบเปรยในความศิวิไลซ์ในความสวยงามในความ บอกบ่ถูกนะที่แสดงทานิพพาน นั่งอยู่ท่ามกลางสงฆ์สาวกเจ็ดร้อย หมายถึงสาวกรวมกันนั่นแหละ เออแล้วก็อธิษฐานจิตร่างกายนี้จะไม่เป็นภาระให้แก่ใครเนี่ย เออ บ่เป็นภาระมาแต่ที่แรกแล้วพุ่น บ่เจ็บไข้ได้ป่วยเบิ่งนั่นบ่มีผู้ใดมายากนำเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับเพิ่นเลยจึงว่าเป็นผู้มีอาพาธน้อย เออ น่าสิว่าบ่มีเลยพุ่นล่ะ เป็นผู้เลิศทางไม่มีโรคพุ่นล่ะอาภาพุ่นล่ะ จังว่าให้พวกเฮามั่นใจ ในสิ่งที่พวกเฮาเฮ็ดนั่นแหละเฮาบ่หนีไปไหน เฮาสิอยู่ของเฮา มีการเดินจงกรมทำสมาธิทรงฌานจับจุดอารมณ์ไปเรื่อยนั่งก็เหมือนกัน ยืนเดินนอนนั่งนะ เอาแบบอย่างเพิ่นทางดีแล้วผู้ใดเอาแบบนั้นได้ ถือว่าเป็นเลิศคือกันนั่นแหละ มันทางยากดี ถ้าบ่โส ตลอดชีวิตการบวชแปดสิบพรรษา ที่หลังแห่งเราจะแตะพื้นเลยไม่มีอยู่นะ เออเพิ่นยังมีความกรุณาแสดงทานิพพานให้เบิ่งก็บ่เป็นทาแล้วก็อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ทั้งหลายนะต่อหน้าพระพุทธเจ้า บ่ อยู่ในวางท่ามกลาง <coughs> จังซั่นแหละท่ามกลางสงฆ์หลายๆ เออร่างกายนี้ถ้าเกิดมากก็ไม่เคยเป็นภาระบุคคลผู้ใดแม้ในขณะนี้ก็ไม่เป็นภาระของหมู่สงฆ์ทั้งหลาย เออเพิ่มเข้าไปในฌานหนึ่งสองสามสี่ถอยออกมาตรงสามอธิษฐานเพิ่ม อยู่ในระหว่างท่ามกลางตรงนั้น ไฟก็ไหม้ร่างกายขึ้น เออควัน และ สิเฮ็ดให้ผู้อื่นได้รับความลำบากจากควันไฟอย่างบ่มี เหลือลงแต่พระ อธิษฐานของเพิ่นเอง นั่นแหละจังว่ามัน มันปลื้มใจจักบ่ล่ะภาวนาไปพวกเฮาก็ดี ไปไปเถอะ เออยังอยู่เหมือนเดิม เออพระนิพพานยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เรา แต่เฮาบ่ต้องไปถามหาคนนั้นดีคนนั้นเลวดอกบ่ต้องไปด้อยค่าและให้ค่ากับใครหรอก เออแล้วก็บ่ต้องไปถามหาคนดีพระดีจากภายนอก ตัวเองบ่คิดสิเป็นเองมั่งบ่ ว่าฝากไว้ มรรคผลนิพพานยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เราปฏิบัตินะเอาละพอ